ทุกๆคนต้องการมีเพื่อนที่เข้าใจ รับฟัง และรักเราอย่างไม่มีเงื่อนไข
รักคุณพ่อคุณแม่นะ รู้เปล่า เฝ้าบ้านดีๆนะ
เจ้าตัวเล็กเหล่านี้คือคำตอบของการเติมเต็มความสุขให้กับชีวิตของหลายๆคน
มันอยู่ด้วยกันมาสิบกว่าปีอะ
สัญญากับตัวเองแล้วว่าผมจะเลี้ยงเขาจนจนถึงที่สุดของ
โลกใบนี้มีสัตว์มากมาย แต่ละตัวก็มีความน่ารักตามแบบฉบับของตัวเอง
หนูเต้นรำปะ
มารู้จักเพื่อนของเราให้ลึกซึ้ง ผ่านสารพันปัญหากับสารพัดเรื่องราวที่มีทั้งความรักและความรู้ในรายการสาระพันธุ์สัตว์ทุกวันพฤหัสบดี ห้าทุ่มสิบห้านาทีที่ Thairathtv คิดต่างอย่างเข้าใจ
เพื่อความรู้ความเข้าใจระหว่างคนและสัตว์เพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขค่ะ
สารพันสัตว์